สวัสดีค่ะ วันนี้ยายละเอียดพามาชมตลาดเล็กๆในโรงพยาบาลนะคะ นี่นะคะ วันนี้พาคุณตามาหาหมอนะคะก็เลย
กูดก็มีจ้ะ
พามาชมตลาดเล็กๆนะคะ ที่มีผลไม้มี สมุนไพรต่างๆที่เอามาขายนะคะ นี่ก็คือนะคะ โม่หน่อยกับพี่พี่น้องแตงโมเล็กๆนะคะ เนี่ยเราจะเอาไปนึ่งกินกับเอ่อนึ่งปลานะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ นี่ก็มีมะนาวนะคะ มีมะนาวมีมะกรูดนะคะถุงใหญ่มากถุงไม่แพงนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งนะคะ
นาวเศร้าบาท
มีผักบุ้งนะคะที่เขาเก็บมาขายนะคะ
น้ำหลายหลายเด้อบักนาวบ้านนอกเฮา
นี่นะคะมีแต่ของสมุนไพรบ้านเฮานะคะกบ
อืม
มีแต่กบนะคะ มีปูนานะคะ นี่ก็คือปูนานะคะ ปูนาที่เขานึ่งแล้วอร่อยแล้วปรุงรสอร่อยแซ่บแล้วนะคะเนี่ย
ไปกินแหน่แต่มันอึด ถ้าสิได้ตัวหนึ่ง ขุดเอาตัว
ราคาแบบน่าฟังมากไม่ไม่แพงนะคะ
อืม
น่ากินน่าซื้อนะคะ เนี่ยแตงโมลูกเล็กๆก็มีนะคะ อ่าขิงอ่อนก็มีนะคะพี่น้องนี่นะคะสำคัญคือ สมอพี่น้องสมอกับเอ่อมะขามป้อมนะคะ เนี่ยสะเดาก็มีนะคะ มีสะเดาด้วยนะคะ
มันได้หน่วยน้อย
ละเอียดก็อุดหนุนไปนะคะ
อ่ะอาทิตย์อ่ะอ่ะแถมเด้อ
ยายนะคะยายเอาของสวนมาขายนะคะ
เอาหนึ่งอันหนึ่งเนาะ
เนี่ยของดีๆสมุนไพรบ้านเฮาก็มีก็
ได้ให้สิบบาท
ค่ะเอาเอา
มะขามนะคะ มีพริกสดนะคะมี
แถมเสียน้ำลาย
อ่า
สะเดานะคะ
อ่ะ
ของดีทั้งนั้นเลยนะคะราคาไม่แพงนะคะ
เป็นสามสิบ
คุณยาย
ขายอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
อันนี้ใส่เนี่ย
ใส่ถุง
เนี่ยเป็นตลาดเล็กๆที่เรา
อันละเท่าใด
อันละสิบจ้า
จับจ่ายใช้ใช้สอยซื้อกลับบ้านได้นะคะ
อันข้าวเมาเพิ่นนี่เด็กของ
กับปนกับแก้วพี่น้องเนาะ
เก้าบาท
ได้คุกบ่
กับหลาบกับพรไปนะคะ
บ่ได้ถูก
สำคัญคือปูนาด้วยนี่พี่น้อง
บ่ต้องอันนั้นหลาย ข้าวมันสิบูด
ของแท้แน่นอนก็คือปูนานะคะ
ไม่ใช่เข้าใจอยู่หมายความว่าหมูจะกิน
เนี่ยเขานึ่งแล้วปรุงแล้วอร่อยแล้วแซ่บแล้วนะคะ นี่นะคะ ของดีของดีนะคะ ของดีบ้านเฮาเด้อพี่น้องนะคะ ขิงกับขิงอ่อนนะคะ แล้วก็สมอนะคะ สมอแล้วก็เอ่อมะขามป้อมนะคะ พริกสดนะคะ แล้วก็สะเดานะคะ เนี่ยก็เป็นของหลากหลายที่เอามาขายนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับ